ปล่อยไปเนี่ยช่วงที่พี่เขาทรุดลงไปเนี่ยตอนนั้นเราเราคิดว่าพี่เขาจะลุกขึ้นมาได้ไหมเต็มเต็มเลย
โอ้ก็ ถือว่าพี่เขาแข็งมากครับไม่ไม่คิดว่าจะลุกได้เลย
อ๋อ อ๋อเหรอ
เราเราตั้งใจกดจริงๆเลยครับกด
เอออืมอืมอ๋อได้จังหวะพอดี
พี่เขาลุกขึ้นมาได้เฉยเลย
มีมีกดมีเอ่อที่ผ่านมาสามยกนี่มีมีได้ปล่อยออกมาหน่อยไหมหรือว่าหรือว่าเก็บไว้ยกสี่
ก็ ก็มีแต่หาจังหวะยังไม่ได้มายกสี่จังหวะได้พี่เขาเดินเร็ว
อ๋อ เออเออ
แล้วพี่เขา ไอ้แบบ การหล่นนิดนึงครับ
โอ้วันนี้ทำสำเร็จอีกแล้วนะ
ใช่ครับ
เสเห็นเสี่ยโบ๊ทบอกว่า ไม่น่าฉีกคู่นะ น่าจะจัดเจอกับโยธินอีกรอบหนึ่งแต่ว่าน่าจะศึก อาร์ ดับเบิลยู เอส นี่แหละ
ครับผม
ห้ายก ห้ายกอาจจะมีป้องกันแชมป์หรือชิงแชมป์ป้องกันแชมป์หรืออะไรเงี้ยเราเป็นแชมป์อยู่ใช่ปะราชดำเนิน
เป็นเป็นครับ
เป็นแชมป์อยู่ร้อยเท่าไหร่
เป็นเป็นแชมป์ร้อยยี่สิบหกราชดำเนินกับช่องทูโฟยู
อ๋อมีโอกาสที่จะป้องกันแชมป์ของเวทีมวยราชดำเนินตอนนี้
ครับ ถ้าใจจริงก็ถ้าต่อย อาร์ ดับเบิลยู เอส ก็อยากชิงแชมป์ อาร์ ดับเบิลยู เอส กับพี่โยธินอีกก็ได้
อ๋อถ้ากันชิงแชมป์ด้วยป้องกันแชมป์ด้วยได้ไหม
ก็ได้ครับ
ล้มแชมป์เลย
ครับก็ดีเหมือนกัน
อ๋อล้มแชมป์เลยเหรอ
เห็นว่าเที่ยวนี้
แต่ไม่รู้ว่าจะได้
ชกเสร็จจะไปบวชใช่ไหม
เออไปบวช
ใช่
บวชวัด
ฮะไปบวช
ครับเตรียมตัวบวชกรกฎาครับ
ไหนครับ
กรกฎาคม
ประมาณต้นเดือนครับ
บวชที่ไหนที่ไหน
ที่จังหวัดเลยครับผม
จังหวัดเลยนะ
จังหวัดเลยนะ
โอ้โหเอาถ้าเกิดเจอกันอีกรอบหนึ่งเนี่ยเราเราเราหนักใจไหมที่ถามอย่างนี้แหละ
ก็หนักใจครับเพราะว่า
อ่า
ไม่ไม่ถือว่าถามว่าคิดไหมว่าจะชนะพี่เขาก็คิดอยู่ครับ
เออเออ
แต่ว่าเราไปลองเยอะไงวันนี้มาชนะได้ก็ดีใจ
ก่อนก่อนที่จะน็อกได้เอ้ยก่อนก่อนที่จะสับสอกได้นี่พี่เห็นเราลุย ลุยเข่าลุยอะไรแลกแลกแบบโสตายเลยตอนนั้นตอนนั้นเธอไม่ไม่มีอะไรจะเสียอะไรใช่ไหมหรือไง
ครับ ใช่ครับเพราะว่าก่อนชกเนี้ยเห็นในคอมเมนต์เพจต่างๆก็เห็นว่าเจอพี่โยธินเขาล็อกโจทีโยธินแทงไส้แตกอะไรแน่
เออเออ เออ โอ้ อ๋อเราเลยคิดคิดคิดมากเหมือนกัน
ใช่ผมก็ตั้งใจซ้อมมาโอ้โหซ้อมมาเยอะมาก
โอ้วันนี้ก็ลบคำสบประมาทของ
ตั้งใจตั้งใจมาก ใช่ใช่ครับ
ของเกียนออกได้เยอะเลยใช่ไหม
ครับผม
เอาออสเคโอ
ครับ
จะฝากสามน้องหน่อยนะน้อง
น้องชายน้ำหนักตอนนี้เนี่ย เรา ชกน้ำหนักต่ำสุดเท่าไหร่ แล้วก็ขึ้นไปไม่เกินเท่าไหร่
ร้อยยี่สิบ ร้อยยี่สิบหกร้อยยี่สิบเจ็ด
อ่ายี่หกยี่เจ็ดยี่แปดสามน้ำหนัก
ยี่สิบแปด
ใช่ไหมยี่แปดใหญ่ไปหน่อย
ยี่สิบแปดก็ต้องดูรูปร่างด้วยเพราะว่าผมไม่เคยไม่ได้เปรียบรูปร่างใครเลย
อ่า ครับ ตัวจะเตี้ยหน่อย
อ๋อ
ใช่ครับ
ครับ
ร้อย
วันนี้ก็โอเค
ร้อย
ได้อัดฉีดจากใครเท่าไหร่บ้างครับเนี่ยเห็นขึ้นไปบนล็อกนานเลย
ก็เห็นพี่ๆสแกกให้สองหมื่นแล้วก็บนล็อกอีกสองหมื่น
พี่มนพพี่มนพเฮียมนพเทอร์โบให้
ครับ
ครับ
สองหมื่น
ครับ
จะสี่ห้าหมื่นไม่รวมค่าตัว
เออ
ครับ
ถ้าเป็นไปได้คือร้อยยี่สิบหกปอนด์เนี่ยเราหาคู่ชกลำบากแล้วเนี่ยขึ้นขึ้นขึ้นข้ามชั้นไปร้อยสามสิบได้ไหม
ร้อยสามสิบใหญ่เกินไป
อ๋อเออใหญ่เกินไปนะ
แล้วแล้วคำถามเนี่ยน้องจากแฟนมวยทั่วประเทศเลย ถ้าร้อยยี่สิบหกไม่มีตัวต่อยแล้ว
เออเราทำไง
ก็เดี๋ยวรอดูโปรโมเตอร์พิจารณาดีกว่า
รอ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 ดูรอดูให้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 ทางผู้ใหญ่เขาพิจารณาเรา
อ๋อ
ใช่ครับ
มีไหมในใจลึกๆอยากเจอใครมีไหม
ผมแล้วแต่โปรโมเตอร์เลยครับ
อ๋อแล้วแต่แล้วแล้วแต่เสี่ยโบ๊ทเลยเนาะ
โปรโมเตอร์ ยังใช่ครับ
เออเราเราบวชก่อนโอเค
เพราะว่าเดือนหน้าก็มีโปรแกรมไปแข่งกีฬาให้ตำรวจด้วยครับกีฬาภายในของตำรวจ
อ๋อกีฬาไฟเอาเดือนไหน
เดือนหน้าเนี่ยครับเดือนมิถุนาเนี่ยครับ
เออเดือนหน้ามิถุนาออกกรกฎาบวช
ครับ
ชกให้กองทัพมาเดือนเดือนหน้า
ใช่ครับ
อ๋อโอเคเอาน้องเอาโชคดีนะ
ครับขอบคุณ
เป็นตำรวจที่ไหนเนี่ย
ที่กาฬสินธุ์ครับ
กาฬสินธุ์นะอยู่แผนกไหนเนี่ย
ใช่ ผมอยู่นผครับแผนครับ
อ๋อ โอ้ จับคนร้าย
สวัสดีครับน้องชายไทล่าโอ้ก็ยินดีด้วยนะครับวันนี้เป็นไงชกได้ตามเกมตามแผนไหม
ครับก็เตรียมมา เตรียมมากับลูกพี่เสียแขกแล้วก็พี่เมืองไทยสอบนี้โดยเฉพาะเลยครับ
ลูกศอกเนี่ยนะ
ครับ
โอ้โหถือว่าสุดยอดนะวันนี้มาดีมากนะครับชายล่านะครับแล้วก็เป็นไงเราเจ็บตรงไหนอะไรยังไงไหม
ตัวเจ็บนะแข้งเนี่ยปั้มกับพี่เมืองไทยแล้ว
อื ม
กระดูกแกแข็งกว่าเยอะ
นี่นะครับแข้งซ้ายโอ้โหนี่นี่รอยรอยเตะเมืองไทยที่ปั้มลงลง
ใช่ใช่ครับ
ทวนเชียงเมืองไทยใช่ไหม
ครับ
โอ้โหนี่นะครับดูแข้งซ้ายนี่ครับซ้ายเมืองเลยนะครับซ้ายลมพัดตึ้งชายล่าพอหลักบุญนะครับวันนี้ก็สางแค้นได้สำเร็จนะครับ วันนี้มีอาชีพเท่าไหร่ครับน้องชายทั้งหมด
ยังยังไม่รู้เลยครับ
ยังไม่
ประมาณสี่ห้าหมื่นเอ้ยสามสี่หมื่น
ประมาณสี่ห้าหมื่น ก็รวมๆกับทางบนล็อกอะไรก็ประมาณสี่ห้าหมื่นไฟนี้รับค่าตัวเท่าไหร่ครับ
ประมาณเจ็ดหมื่นหรือเปล่านั่นน่าจะเจ็ด
ค่าตัวประมาณเจ็ดหมื่นเนาะอ่ะฝากแฟนคลับ
ไม่ได้ยัน
ครับก็มีอะไรอยากจะพูดกับแฟนคลับ เอฟ ซี เราไหมครับชายล่า
ครับก็ขอขอบพระคุณทุกคนที่เชียร์ที่เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับวันนี้ก็ทำสำเร็จอีกหนึ่งไฟต์แล้ว
ครับผมยินดีด้วยครับ
ต่อไปก็จะตั้งใจทำให้ดีมากขึ้นยิ่งขึ้นไปครับ
ครับก็ขอบคุณครับน้องชายยินดีด้วยครับผม
พลาดเองนี่ เราไปพลาดเองจังหวะนั้นคือยังไงมวยหมดยกสี่อ่ะยังไงเขายอมอยู่แล้วมวยอ่ะเขาเขาเขาหนีปงแดงปงแดงเนี่ยคือเขายอมอยู่แล้วแต่ว่ามวยจังหวะเราคล้องยังไม่ได้ชัดชัดเจนคือจังหวะนั้นเด็กมันรีบคว้าด้วยเพราะว่ามันเขาได้เตะซ้ายมาครับมันเลยมันเลยจังหวะพลาดแต่แต่แต่ว่าที่ใกล้แก้มาเพราะว่าอย่าคล้องอย่าคล้องแต่ว่าเด็กมันไปไปคล้องก็โดนศอกพอดีครับผม อ่าเราเก็บข้อผิดพลาดไปแก้ไขครับผม
นี่ก็เป็นทางโยธิน เอฟ เอ กรุ๊ป
ครับผม
หลังเกมการชกนะครับคู่เอก
ครับ
เพชรยินดีนะครับที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับ
การนี้นะครับ อีอี
ก็ยังไม่รู้ถ้าได้หายใจในนอกจากห้ายกสักสองสามไฟต์ก็น่าจะได้
มันก็แล้วแต่ต้นสังกัดครับเพราะว่าเราอยู่ให้ต้นสังกัดพิจารณาครับ
พี่โยธินพูดอะไรกับแฟนคลับ
ครับ
เอฟ ซี ทั่วประเทศที่ติดตามเชียร์พี่วันนี้หน่อยครับพี่
ครับก็กราบขอโทษแฟนคลับนะครับ เอฟ ซี ทั่วประเทศนะครับก็อย่างที่เห็นครับก็คือ ไม่มีคำแก้ตัวอะไรครับแพ้ก็คือแพ้
ครับผมพี่เป็นกำลังใจให้พี่โยธินและทีมงาน
สู้กันใหม่ครับสู้กันใหม่
แสดงว่ายอมรับว่าเหนื่อยว่าเราไม่ได้ชกห้ายกมานาน ยอมรับว่าเราอยากอยากจะขยับในห้ายกก่อน
ห้ายกนี่ไม่ได้ชกกี่ปีแล้วน้องชาย
ประมาณห้าหกเดือนครับ
ห้าหกเดือนนะไม่ถึงปีนะ
มันก็ช่วงช่วงต่อยมวยรอบอ่ะ
ครับ
ช่วงต่อยมวยรอบแล้วมีโอกาสเราค่อยว่ากันใหม่ครับเพราะว่ามันโอกาสมันได้ต่อยกันอยู่แล้วล่ะเพราะว่ามวย
ทางมวยมันหนีกันไม่พ้นนะอาจารย์นะ
ร้อย ครับทางมวยมันนี้หนีกันไม่พ้นร้อยยี่สิบหกปอนด์ครับ
นี่ก็เป็น
เด็กพลาดครับแต่ว่าจังหวะนั้นเขาก็ช็อตไปแล้วแต่ว่าเราก็ยอมรับข้อข้อผิดพลาดไปครับ
ครับผม สู้ๆครับน้องชาย